สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพูดถึงจรวดต่อต้านรถถังนะครับ ซึ่งก็มีความสำคัญและก็มีการพัฒนามาตลอด ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยการใช้รถถังจะมีแนวโน้มลดลงนะครับ แล้วรถหุ้มเกราะล้อยางจะเข้ามาแทนที่มากขึ้น แต่ว่ารถถังก็ยังมีความสำคัญและก็อันตรายอยู่ คู่ปรับของรถถังก็คงจะเป็นจรวดต่อต้านรถถังนี่แหละครับ ที่อยู่คู่กันมานานมาก ถึงแม้ว่าจะมีอาวุธหลายชนิดที่สามารถทำลายรถถังได้ก็ตามนะครับในสมัยก่อนจรวดต่อต้านรถถังที่เราเห็นบ่อยก็คงจะเป็น RPG นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นจรวดที่นำวิถีด้วยลวดอย่างโท แต่ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานเยอะแยะมากมาย เลยพัฒนามาเป็นนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ และต่อมาก็นำวิถีด้วยความร้อนหรือว่าอินฟราเรด fgm-148 javelin นี่คือจรวดต่อต้านรถถังที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกานะครับ โดย FGM ก็มาจาก Fire and Forget Anti-Tank Missile และ Javelin ก็แปลว่าโตมอนนะครับ งงเลยแล้วสิครับ แอดมินก็งงครับ แปลไทยเป็นไทย โตมอนก็คือหอก หลาว แหลน ทวนนะครับ ที่มีปลายแหลมแล้วก็สามารถพุ่งออกไปได้ แน่นอนด้วยประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลนะครับทำให้ fgm-148 javelin เป็นที่ต้องการของหลายประเทศ แล้วก็มีหลายประเทศพยายามผลิตออกมาให้มีการทำงานคล้ายกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศจีนนะครับ และจีนก็ได้ผลิตจรวดต่อต้านรถถังของตัวเองขึ้นมา ถ้าเราดูจากภาพเนี่ยเหมือนจีนเอาจาฟลีนไปทาสีใหม่ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายกันมาก แต่แน่นอนว่าไม่เหมือนกันทุกอย่างหรอกนะครับ คนออกแบบก็ทำเหมือนเกินนะครับ ฉีกแบบไปกว่านี้ก็น่าจะได้ จีนผลิตจรวดต่อต้านรถถังของตัวเองขึ้นมาโดยบริษัท China North Industry Group Corporation หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ Norinco แล้วก็ได้ตั้งชื่อว่า HJ-12 Red Arrow นะครับ โดย HJ มาจากภาษาจีนว่าหงเจี้ยน แปลว่าลูกศรสีแดงนะครับ จีนกลัวคนแปลไม่ออกก็เลยมีชื่อภาษาอังกฤษให้ด้วยว่า Red Arrow ก็แน่นอนว่าแปลเป็นไทยว่าลูกศรสีแดงนะครับ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ พูดถึงลูกศร แอดมินเคยดูข่าวของสปป.ลาว เขาจะเรียกขีปนาวุธว่าลูกศรไฟนะครับ อันนี้แอดมินอยากทราบว่าถ้าเป็นจรวดเล็กๆแบบนี้เขาจะเรียกว่าอะไร เรียกเหมือนกันไหม แล้วก็อีกคำนึงคำว่าพยาธิครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวมากหน่อย แอดมินได้ยินเขาเรียกพยาธิโควิดนะครับ แอดมินคิดว่าพยาธิในความหมายของเขาแปลว่าโรคหรือว่าอาการป่วย แล้วถ้าเป็นพยาธิที่เป็นตัวตัวที่อยู่ในท้องเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อันนี้แอดมินอยากทราบจริงๆ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าแอดมินรู้ว่าคนสปป.ลาวเนี่ยเข้ามาดูเยอะพอสมควร ช่วยบอกแอดมินด้วยนะครับ กลับมาที่จรวดของจีนนะครับที่ชื่อว่า HJ-12 Red Arrow สื่อต่างประเทศมองว่านี่คือ Javelin Copycat ก็คือเลียนแบบมาจาก Javelin นั่นเอง จรวดแบบนี้จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ATGM หรือว่า Anti-Tank Guided Missile นะครับ โดย HJ-12 Red Arrow เนี่ยมีความสามารถเท่ากับอาวุธพื้นฐานที่ผลิตในสหรัฐอเมริกา อันนี้เว็บไซต์เขาบอกอย่างนั้นนะครับ ความหมายก็คือความสามารถของ HJ-12 ของจีนเนี่ยยังไม่เท่ากับ Javelin แน่นอน เพราะว่ามันจะไปเท่ากับอาวุธที่ในสมัยก่อนที่สหรัฐอเมริกาผลิตนะครับ เพราะว่า Javelin เนี่ยเป็นอาวุธขั้นสูงของสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับ แต่ว่าจีนก็มีการส่งออกขายต่างประเทศตามรายงานของจีน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีการส่งออกอาวุธชนิดนี้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ จีนบอกว่าลูกค้าต้องการขีปนาวุธอย่างเร่งด่วน จึงมีการส่งออกแล้วก็เป็นการทำตลาดของนอริงโกแต่ไม่ได้เปิดเผยรายชื่อของประเทศที่ไปซื้อนะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขาย เลยทำให้สื่อต่างประเทศเนี่ยอยากรู้ว่าประเทศไหนวะต้องการจรวดต่อต้านรถถัง ในขณะที่โลกทั้งโลกเนี่ยต้องการต่อต้านโควิด -19 นะครับ สื่อต่างประเทศเล็งไปที่ปากีสถานนะครับ เพราะว่าปากีสถานเนี่ยคือลูกค้าหลักของจีน แต่ว่าจีนก็มาเปิดตลาดแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยนี่คือชื่อที่ถูกเอ่ยขึ้นมาในข่าวนะครับ เป็นไปได้หรือไม่ และแถวตะวันออกกลางก็จะมีลูกค้าของจีนก็คืออิหร่านและก็ซาอุดีอาระเบียนะครับ เป็นใครล่ะนี่คือคำถามนะครับ จะเป็นใครก็ตามนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีคนซื้อแน่นอนนะครับ และมันก็แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของอาวุธของจีน และความสามารถของจีนในการส่งมอบในช่วงที่มีความยากลำบากแบบนี้นะครับ นี่คือเนื้อหาของข่าวจากเว็บไซต์ของต่างประเทศ ก็น่าสนใจว่าใครเป็นคนซื้อนะครับ มีการเอ่ยถึงประเทศไทยด้วย แต่ไม่ได้สรุปนะครับว่าเป็นประเทศไหน ตามข่าวเขาแค่ตั้งข้อสังเกตความเป็นไปได้ และสงสัยว่าช่วงนี้ยังมีการซื้ออาวุธกันเหรอ ในช่วงที่มีการระบาดการหาอุปกรณ์การแพทย์นี่สำคัญกว่านะครับ เขาแค่ตั้งข้อสังเกต จริงๆแล้วเนี่ยมันคนละส่วนกันก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เราใช่ไหม